ตัวนี้มันเป็นกีตาร์ที่ทำมาจากคาร์บอนไฟเบอร์ก็จะเป็นอีก preset หนึ่งอันนี้ก็อาจจะมี reverb เข้ามาด้วยก็จะมีวาวๆมันจะวาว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 อย่างนี้เลย ใช้งานยังไงตำแหน่งที่ติดลำโพงอยู่ตรงไหนเวลาเสียจะไปซ่อมต้องบอกช่างยังไง
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ร้าน assawamusic นะครับอ่ะพี่บอสครับ
ครับ
วันนี้พี่บอสมาเองเลยนะครับเนี่ยสงสัยว่างานมันต้องเป็นงานที่มีระดับแน่นอนนะครับถ้าถึงขั้นเจ้าของร้านมาเองเลยนะครับ
ใช่ใช่ตัวนี้ต้องมาเองเลยเพราะว่าหนึ่งคือเนี่ยตัวเนี้ยมันเป็นกีตาร์ที่ option เยอะมากแล้วก็รายละเอียดเนี่ยจะค่อนข้างลึกนิดนึง
ลึกนิดนึงนะครับ
ใช่รายละเอียดจะค่อนข้างลึกเลย
ตัวนี้คือ Enya อะไรครับพี่
ตัวนี้เป็น Enya Nova Go ครับเป็น Enya ขนาดเล็กที่สามารถพกพาได้พร้อมทั้งมี option เสริมต่างๆมากมาย
อือหือนะครับแล้วแล้วกีตาร์นี่ body เป็นไม้อะไรครับเนี่ย
ตัวนี้มันเป็นกีตาร์ที่ทำมาจากคาร์บอนไฟเบอร์ไม่ได้ทำมาจากไม้นะครับก็
คาร์บอนไฟเบอร์นะครับ
ใช่ใช่เป็นคาร์บอนไฟเบอร์
มันคืออะไรครับคาร์บอนไฟเบอร์
คาร์บอนไฟเบอร์เนี่ยมันเป็นนวัตกรรมใหม่ในการทำกีตาร์ก็คือปกติเนี่ยกีตาร์เนี่ยเราจะใช้ไม้แต่ว่าหลังๆเนี่ยเขาจะเริ่มเปลี่ยนมาเป็นคาร์บอนไฟเบอร์ละก็คือเราจะลดการใช้ไม้ลงด้วยและอย่างหนึ่งคือคาร์บอนไฟเบอร์เนี่ยประโยชน์ของมันเนี่ยมีเยอะมากๆเช่นก็คือหนึ่งคือมันทนความร้อน
อืม เช่นอะไรครับ ทนความร้อน
ใช่เราเก็บไว้ในรถเนี่ยมันก็จะไม่ค่อยส่งผลกระทบเหมือนไม้จริง
แล้วผมเอาไฟแช็กมาจุดนี่คือละลายไหมครับ
ๆละลายครับ
ละลายละลายนะครับไม่ควรนะครับ
<laughs> ไม่ควรครับ ก็คือมันทนความร้อนแต่มันไม่ได้ทนความร้อนได้สูงขนาดเราไฟมาจุดขนาดนั้น
อ๋อ
ใช่และอีกอย่างหนึ่งคือการขึ้นรูปของมันเนี่ยมันจะสามารถขึ้นรูปพวกส่วนเว้าส่วนโค้งได้ง่ายกว่าการใช้ไม้จริงในการทำมันก็จะทำให้มีรูปทรงที่สวยพกพาสะดวกกระทัดรัด
อืม
อ่าอยากได้ทรงแบบไหนเขาก็จะขึ้นรูปมาได้แบบสวยเลย
อืมครับแล้วพี่แล้วไอ้คาร์บอนไฟเบอร์เนี่ยเสียงมันจะสู้ไม้จริงๆได้ไหมครับ
ใช่ ถามว่าสู้ได้ไหมนวัตกรรมหลังๆเนี่ยมันก็ทำมาให้มันใกล้เคียงกับไม้จริงๆแล้วนะ
อ๋อ
ใช่ก็คือเสียงดีเหมือนกันแต่ว่ามันอาจจะไม่ได้ดีเป๊ะเหมือนพวก top solid หรืออะไรขนาดนั้นแต่ถามว่าเสียงดีไหมก็ถือว่าดีถือว่าเล่นได้
อืม อืมครับผมโอ
ครับผม้
แล้วนวัตกรรมตัวเนี้ยผมเห็นว่ามันมีปุ่มตรงนี้ด้วยครับมันคือปุ่มอะไรครับเนี่ย
ตัวเนี้ยกีตาร์ตัวเนี้ยมันจะมาพร้อมกับระบบ transacoustic transacoustic ก็คือเป็นระบบที่กีตาร์ตัวนี้จะใส่ลำโพงมาในตัว
อ๋อ
ก็คือทำให้มีเสียงที่ดังขึ้นแล้วอย่างหนึ่งข้อดีของมันก็คือมันจะมีเอฟเฟกต์ในตัวด้วย
โอ้อย่างนี้เราก็ไม่ต้องซื้อเอฟเฟกต์เพิ่มเลยใช่ไหมครับเนี่ย
ถูกต้องถูกต้องไม่ต้องซื้อเพิ่มเลยก็คือมันมีมาในตัวเลยใช่
อ๋อก็ขนไปได้เลย มีเอฟเฟกต์อะไรบ้างครับพี่
ก็ตัวนี้จริงๆมันจะปรับแต่งได้เยอะมากเลยก็คือที่มาจากโรงงานเลยเนี่ยถ้าเราไม่อยากต่อกับโทรศัพท์ก่อนนะอันนี้ต้องบอกก่อนว่ามันสามารถต่อกับโทรศัพท์เพื่อปรับแต่งรายละเอียดเล็กๆน้อยๆได้
โอ้ เชื่อมต่อบลูทูธได้ด้วย
ใช่ แต่ว่าถ้าเรายังยังไม่อยากปรับยังไม่อยากต่อแบบขี้เกียจคือเปิดมาปุ๊บกดค้างปุ๊บเนี่ยก็เล่นได้เลยมันก็จะมีเสียงที่ดังออกมา
ครับ
อ่ามันจะมี preset มาให้อยู่สี่แบบอย่างสมมติอันนี้เป็นไฟสีเขียวนะครับเรากดไปอีกอันหนึ่งก็จะเป็นอีกเอฟเฟกต์หนึ่งอันนี้มันไฟสีน้ำเงินละ
ครับ อ๋อ อ่ะสีน้ำเงินครับผม
ก็จะได้เสียงหนึ่งอันนี้ก็จะมีคอรัสผสมนิดนึงนวลนวล
อืม
อ่ากดอีกที่ก็จะเป็นอีก preset หนึ่งอันนี้ก็อาจจะมี reverb เข้ามาด้วย
ว้าว
มันก็จะนวลขึ้นมาอีก
นัวขึ้นอีกนะครับเนี่ย
ใช่
โอ้โห แล้วก็ปรับดังเบาได้เลยในตัวเลย
อ่า ดังเบาได้มันจะมันจะมันจะไม่ใช่ดังเบาขนาดนั้น อ่ามันเหมือนเราเปิดปิดเอฟเฟกต์มากกว่าในการหมุนนะครับ
อืมครับ
แล้วก็อันสุดท้ายเนี่ยอันนี้จะมีวาล์วผสมมาเป็นเอฟเฟกต์แบบ
มีวาล์วด้วยนะครับ
ฟิวชั่น
ฟิวชั่นนะครับ
ก็จะมีวาล์ว มันจะวาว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 อย่างนี้เลย
โอ้ ครับ
ก็คือถ้าเราอยากให้มันวาวมากวาวน้อยแต่ละอันเนี่ยเราก็จะสามารถที่จะเข้าไปปรับจากโทรศัพท์เราได้ปรับจากสมาร์ทโฟนได้ก็คือ ง่ายๆเลยเราก็โหลดแอปจาก นี่ตัวนี้เลยสแกน คิว อาร์ code โหลดแอปได้ทั้ง
สแกน สแกน คิว อาร์ code ด้วยเหรอ
อ่า iOS Android ได้ทั้งคู่เลยโหลดแอปมาจะเป็นแอป Enya
Enya ครับ
แล้วเราก็เชื่อมต่อกับตัวกีตาร์ได้เลย
โอ้
อ่าเพียงแค่ใช้บลูทูธ
ก็ผมว่าดีเลยนะครับนี่ตรงนี้คือคือว่าตัวเดียวจบเลยไม่ต้องซื้อเพิ่มเลย
ใช่ใช่ตัวเดียวจบถือว่าถือว่าครบนะครบทุกฟังก์ชันฟังก์ชันเยอะ
อ๋อนี่รูรูเสียบมีเสียบ ยู เอส บี ด้วยใช่ไหมครับเนี่ย
อ่าใช่มันจะมี U รู
นี่ครับ
ยู เอส บี เนี่ยก็คือ รูเนี้ยประโยชน์ของมันก็คือหนึ่งคือใช้ชาร์จแบตก่อนอันดับแรก
ชาร์จแบตได้ด้วยนะครับ
ใช้ชาร์จแบต มีแบตเตอรี่ในตัว
อ๋อเราก็ไม่ต้องซื้อถ่านแล้ว
ไม่ต้องเลย
โอ้ดีเลยพี่
เล่นได้น่าจะอยู่ประมาณห้าชั่วโมงได้
ห้าชั่วโมงเลยนะครับ
ใช่ถ้าเราเปิดเอฟเฟกต์เล่นนะ
อืม
แล้วข้อข้อดีของอีกอย่างหนึ่งของการมี ยู เอส บี ก็คือเราสามารถต่อเข้ากับคอมพิวเตอร์โดยตรงได้
โดยตรงได้เลยนะครับก็ทำเพลงได้เลยจบครบจบเลยตัวเดียว
ใช่โดยตรงได้เลย ใช่ก็คือเราเราต่อปุ๊บเราเล่นเนี่ยมันก็จะอัดเสียงเข้าคอมพิวเตอร์เราเอาไปแต่งเสียงไปแต่งอะไรได้อ่าโดยตรงง่ายมาก
อืม โอ้ดีเลยครับแล้วลูกบิดแล้วพี่เนี่ย
ลูกบิดจะเป็นลูกบิดเหล็กตันชุบโครเมียม อย่างดีก็คือมันจะทนกว่าพวกฝาครอบทั่วไปที่เราเห็นตามท้องตลาดอันนี้จะทนมาก
ตัดคอมเมนต์ อ๋อ ทนแบบว่าถ้าเอาค้อนมาทุบก็ไม่แตกใช่ไหมครับ
ไม่เหลือครับ
ไม่เหลือนะครับ
ใช่ก็คือเรามันมันทนในการบิดไปบิดมาแล้วก็อีกอย่างนึงก็คือความทนของมันก็คือมันจะทำให้สายเราไม่เพี้ยนเวลาเราเล่น
อ๋อ
อ่าก็ช่วยได้
โอ้ดีจังเลยพี่อ่าตอนนี้ผมเพิ่งเห็นสังเกตนะครับเนี่ยตรงนี้มันมีเฟดด้วยครับมันคืออะไรครับตรงนี้
ครับ อ่า ตัวนี้มันจะเป็น zero fret zero fret ก็คือข้อดีของมันคือทำให้สายเนี่ยมันจะต่ำเท่ากับเหมือนเรากดที่
ต่ำ
fret fret แรกอยู่
อืม
ใช่คือสายมันต่ำมากโดยที่เราไม่ต้องไปห่วงเรื่องการ set อง setup อะไรให้มันลำบาก
ครับ
เขาใส่มาให้เลยก็คือรับรองว่าสายต่ำเล่นง่ายแน่ๆ
โอ้โห สายต่ำเล่นง่ายแน่ๆนะครับอันนี้เจ้าของร้านรับประกันเองนะครับเล่นง่ายนะครับ
ใช่ ง่ายง่ายชัวร์ครับ
ง่ายชัวร์ครับถ้าถ้าไม่ถ้าถ้าไม่ชัวร์ก็มาที่ร้านใช่ไหมครับ
ใช่มาที่ร้านได้เลย
มาทำอะไรครับผม
มา set up
set up นะครับ
ครับผม
ครับแล้วตัวนี้พี่เอ่อมีสีอะไรบ้างครับ
ตัวนี้จริงๆมันมีทั้งหมดเนี่ยตอนนี้มีทั้งหมดห้าสีนะครับอ่าสีที่ผมถืออยู่ก็จะเป็นสีขาวสีขาวนี่ก็สวยเลยเป็นแบบเคลือบด้านแล้วก็ข้อดีอีกอย่างหนึ่งของแต่ละสีที่เขาทำมานะก็คือหมุด
หมุดนะครับ
หมุดเนี่ยมันจะเป็นสีเดียวกับสีตัวกีตาร์
สีเดียวที่ตัวกีตาร์นะครับ
ใช่มันจะเป็นเป็นหมุดพลาสติกแต่ว่าเขาจะทำสีมาให้เข้ากับตัวกีตาร์เราเลย
อืม โอ้สวยเลยครับนี่คือแบบนี่นี่พี่ดูดิสีมันมัน match กันมากเลยนะครับพี่อ่ะ
ใช่อันนี้ก็จะออกฟ้าฟ้าออกฟ้าฟ้ามิ้นมิ้นบางคนก็บอกมิ้นบางคนก็บอกฟ้า
ฟ้าฟ้ามิ้นมิ้นดูแล้ว อ่า
อ่าก็แล้วแล้วแต่จะมอง
แต่พี่ชูสีให้ดูหน่อยครับ
ครับผม
นะครับนี่ดูนะครับดูดู
ได้
detail ชัดๆนะครับว่าสีสวยมากครับค่อยๆหมุนครับค่อยๆหมุนนะครับ
ได้
ดูนะครับดูครับหมุนนะครับนี่ครับดูข้างหลังนะครับสีคือมันสวยครับตอนนี้คือน่ารักมากเลยครับเนี่ยตรงนี้ครับอ่าดูดูข้างๆข้างๆดูนี่ดูดูปุ่มนะครับพี่ผมเนี่ยเปลี่ยนสีให้ด้วยดูดิผมชอบมากเลยพี่ดูเนี่ยกดปุ๊บก็เปลี่ยนสีเลยพี่ดูดิ
อ่า ใช่ใช่ใช่
เออมันสวยนะพี่นะ
มันสวยมันเท่มันดูหรูดูแพงต้องบอกอย่างนี้
อืม ดูดูแพงมากครับโอเค
แล้วก็อย่างหนึ่งคือมันจะมี sound hole ด้านข้างทำให้เสียงเวลาเราเล่นเนี่ยอ่าผู้เล่นจะได้ยินดังขึ้น ชัดขึ้น
ดังขึ้นชัดขึ้นนะครับ
ใช่ครับ แล้วก็มีหมุดสายสะพายอีกอ่าซื้อสายสะพายไปใส่ได้เลยเราไม่ต้องไปซื้อหมุดมาเจาะเพิ่มนะก็คือใส่ตรงนี้กับใส่ตรงนี้ก็สะพายเล่นได้
ครับ อ๋อ โอ้ดีเลยนะครับนี่พี่
ครับ
ดูหรูแพงพรีเมียม
ลองดูสีอื่นไหมสีอื่นมีสีสีอื่น
ได้เลยครับผม
ได้ได้ได้
อ่านี่มาแล้วนะครับตัวของผมเนี่ยสีอะไรครับตัวนี้สีอะไรฮะ
สีชมพูมีสีชมพูด้วย
สีชมพูนะครับทำไมผมมองเป็นสีดำครับในหลูตาผมไม่ค่อยดี
ใช่แล้ว สีดำตัวนี้
อ้าวตัวนี้แหละครับอ๋อตัวนี้ครับนี่ครับ
ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ ตัวของพี่สีดำ
ดูแล้วก็หมุดก็คือสีเดียวกับตัวกีตาร์เลย
ใช่ครับใช่ใช่จะเป็นสีเดียวกันเลย
อ่ะพี่บอสโชว์หน่อยครับผมโชว์ให้ดู detail ชัดๆของผมเป็นสีชมพูนะครับนี่ฮะ
ครับผมอันนี้เป็นสีดำสีดำด้าน อ่าแล้วก็อีกสีหนึ่งอันนี้จะเป็นสีม่วงสีนี้ก็ขายดีเหมือนกันสีนี้คนก็นิยมเยอะอันนี้เป็นสีม่วง
สีม่วง นะครับ
จะเป็นสีม่วงพาสเทล
สีม่วง
สวยมากหมุดก็สีเดียวกับตัวกีตาร์เหมือนที่บอก
อื
นี่เลยครับผม
ม สวยครับ
สวยงาม
โอเคแล้วพี่โอ้โหสวยจริงๆนะตัวนี้นะแบบถือไปก็ดูน่ารักครับพี่นะมันดูแบบ ทันสมัยมากเลยแล้วก็มีตัว เอ ไอ อะคูสติกตรงนี้อีกผมชอบมากเลยครับเนี่ยตรงเนี้ย
ใช่ครับก็มี เอ ไอ Acoustic ทุกตัวติดมาจากโรงงานโดยตรงเลยครับ
โอ้พี่ครับตัวนี้นี่ราคาเท่าไหร่ครับเนี่ย
ตัวเนี้ยราคามันอยู่แค่ หกพัน กว่าบาทเอง
หกพันกว่าบาทเองนะครับ
ใช่ซึ่งได้คาร์บอนไฟเบอร์เลยนะถามว่าคุ้มไหมคุ้มมากๆกับราคานี้นะได้คาร์บอนไฟเบอร์
โอ้ หกพันนะครับเนี่ย
ใช่ได้ fret zero ได้ลูกบิด เหล็กตัน
อันนี้อย่าหาผมโม้นะพี่
อ่า
ตอนผมจับแล้วดูสเปคครั้งแรกอะนึกว่าตัวเป็นแสนนะ
โอ้
ดูดิพี่แบบมีอะคูสติกใช่ไหมเชื่อมบลูทูธได้แล้วแบบ ฟังดูครับมันแข็งแรงครับเนี่ยดู
แข็งแรงแข็งแรงครับแข็งแรงเป็นคาร์บอนไฟเบอร์
อืม
แข็งแรงแน่นอน
ไปพี่งั้นเราไปฟังเสียงกันดีกว่านะครับ
ได้ได้เดี๋ยวไปฟังอาจารย์บอยเล่นเดี๋ยวให้อาจารย์บอยมารีวิว
ได้ครับไปฟังอาจารย์บอยครับไม่ พี่บอยเขาไม่ไม่ไม่ได้เป็นอาจารย์แล้วครับตอนนี้เขาถึงขั้นเป็นศาสตราจารย์แล้วครับ
ครับ ศาสตราจารย์แล้วเหรอ
ใช่ครับเขาได้รับหนังสือรับรองจากฮอกวอตส์นะครับ
<laughs> เกินไป
ครับผม
<laughs> แต่ตอนนี้นักเรียนเขาเยอะแล้วครับนักเรียนเขาเยอะถ้าใครสนใจก็มาสมัครเรียนได้นะ
สมัครเรียนได้ใช่ไหมครับ
ครับที่ assawamusic เลย
อ๋อเดี๋ยวผมไปสมัครเรียนอีกคนนึงนะครับผม
ครับผม ได้เดี๋ยวลองไปฟังเสียงกันดูเดี๋ยวให้อาจารย์บอยมาเล่นให้ฟังนะครับ
ครับผมครับ โอ้โห พี่บอสครับ
ครับ
เมื่อกี้ที่ท่านศาสตราจารย์บอยเล่นนี่ผมแบบ เคลิ้มเลยครับเนี่ย
พี่ยังอินอยู่เลยนะ
จริงเหรอพี่
ใช่มันเพราะเพราะจริง
โอ้โหคือตอนแรกผมคิดว่าไอ้คาร์บอนไฟเบอร์มันจะเสียงมันจะสู้กับไม้จริงๆได้หรือเปล่าปรากฏว่า มันพอสู้กันได้เลยนะพี่นะ
ๆก็พอสู้ได้ก็จะต่างกันในเรื่องเนื้อเสียงที่ให้ออกมานิดหน่อยเองครับ
ครับ อืมมีเอฟเฟกต์ด้วยคือมันละมุนมากเลยพี่นะครับ
ใช่ ใช่แล้วก็ใช้พวกเอฟเฟกต์เนี่ยมาช่วยปรับแต่งให้มันดูสมจริงมากขึ้นแล้วก็เพราะมากขึ้น
อืม โอ้ครับพี่แล้วตัวนี้นี่ราคาเท่าไหร่นะผมลืม
หกพันกว่าบาท
หกพันกว่าบาทนะครับแล้วมีของแถมด้วยใช่ไหมพี่
ใช่ หกพันกว่าบาทเอง มีมีของแถมตัวนี้ให้เยอะมากเลย
ครับ
ก็คือเดี๋ยวที่ร้านเนี่ยจะจัดให้
ครับผม
แบบเต็มเต็ม
ที่ร้านจัดให้เต็มๆเลยนะครับมีอะไรบ้างครับ
เต็มเต็มครับ ก็อันดับแรกเลยเนี่ยก็จะมีเป็นกระเป๋า soft case soft case เนี่ยก็คือ
เอา soft case
จะเป็นกระเป๋าที่เข้าทรงกับตัวกีตาร์พอดีเลยนะ
โอ้ยมันดูแบบโอ้ถ้าผู้หญิงพกพาแบบไปเที่ยวทะเลไปเล่นกีตาร์นี่ก็
พอดีเลยก็คือ ก็สะพายสะพายไปได้สบายมาก
สวยเลย ซอฟต์เคสโอ้ยนี่ก็กระเป๋าอย่างดีนะพี่นะ
กระเป๋ายังดีครับบุฟองน้ำด้านใน
ผูฟองน้ำด้วยอันนี้อันนี้กันกันน้ำได้ปะครับเนี่ย
กันน้ำได้นิดหน่อยคือกันฝนพอได้แต่ว่าเราไปเอาไปจุ่มน้ำอย่างเงี้ยก็คือคง
กันฝนพอได้ อ๋อสะพายแล้วไปว่ายน้ำไม่ได้ใช่ไหมไม่ได้นะ
ไม่ได้ไม่รอดอันนั้นไม่รอด
กันการกระแทกได้นิดหน่อยใช่ไหมหรือว่า
การกระแทกได้ครับถือว่าบุหนาอยู่ประมาณสัก
โอ้โบหนานะครับ
ห้าถึงสิบมิลได้มั้งประมาณนี้ไม่ยังไม่ชัวร์เท่าไหร่นะแต่ว่า
อืม ตกจากชั้นสองก็คงไม่ไม่พังใช่ไหมครับ
ใช่การกระแทกได้ดี
อ๋อครับผมแล้วมีอะไรครับมีอะไรครับ
ก็ตัวนี้มันจะมีอันนี้ด้วยช่องเก็บของด้านหน้า
น้องกับของน้ำหน้าครับ
ถ้าใส่ใส่ของได้เยอะอยู่ครับใส่ของ
อ๋อ
เหมาะสำหรับพกพาจริงๆไปเที่ยวเนี่ยสบาย
ครับ อืม
ยังไม่หมดนะยังไม่หมดมีอีกมีอีกเดี๋ยวที่ร้านให้อีก
ยังไม่หมดนะครับโอ้โห ที่ร้านคือให้ทุกอย่างเลยครับร้านนี้
ใช่ ก็จะมี สายกีตาร์สำรองให้ชุดหนึ่ง
อ๋อกันขาดโอ้ดีเลยนะครับแต่กีตาร์สำรองด้วยปกติเราต้องซื้อเพิ่มใช่ไหมครับเนี่ย
อ่าใช่ ใช่ปกติต้องซื้อเพิ่มนะ
อ๋อ
แต่นี่มีแถมให้
ดูนะครับดูฮะจุๆนะครับนี่คือมีให้ด้วยนะครับปกติเขาไม่มีให้ครับร้านอื่นต้องซื้อเพิ่มนะครับ
ถูกต้อง
อืมสุดยอดเลยครับผม
ครับผมสายกีตาร์เสร็จปุ๊บก็จะมีผ้าเช็ดให้ผ้าเช็ดของ Enya เลย
ผ้าเช็ดหน้าเหรอพี่
ผ้าเช็ดกีตาร์
อ๋อเช็ดกีตาร์เนี่ยก็ผ้าเช็ดหน้านะครับดูอ่ะเนี่ยครับ
ใช่ ผ้าเช็ดกีตาร์
ผ้าเช็ดหน้า For the love of music นะครับโอ้
อืม
สวยครับสวย
มามีอีก
มีอีกนะครับยังไม่หมดอีกนะครับเนี่ย
มีอีกมีอีกแล้วก็มี pick ให้อีกสามอันแล้วก็มีที่เก็บ pick ให้อันหนึ่ง
โอ้โห
นี่นะ
คือให้ทุกอย่างจริงแหละครับร้านนี้นะครับอย่าลืมนะครับ Assawamusic นะครับร้านนี้คือให้ทุกอย่างนะครับ
ยังไม่หมด
ยังไม่หมดอีกนะครับ
ใช่ก็จะมีสายชาร์จซึ่งสายชาร์จตัวนี้ก็จะเป็น
ไม่
ยู เอส บี Type C เรียบร้อยละก็
ผมจะบอกว่าไม่ซื้อไม่ได้นะครับคือของแถมจุกๆขนาดนี้แล้วพี่แล้ว นี่คือสายชาร์จ ใช่ไหมครับ
เป็นสาย Type C คือชาร์จได้เลยหรือว่าเราจะต่อเข้ากับคอมพิวเตอร์ก็ใช้สายนี้สายเดียวจบ
อืม
ได้เลยสบายมากยังไม่หมดยังไม่หมด
โห อยากอยากให้หมดอีกนะ
ก็อีกอย่างหนึ่งที่บอกว่ากีตาร์ตัวนี้มันจะมีเหล็กดามคออยู่ด้านใน
เหล็กดามคอนะครับ
ใช่มีเหล็กดามคออยู่ด้านในก็คือสมมุติว่าเราใช้ไปสักพักหนึ่งเนี่ย แรงดึงของสายกีตาร์มันจะรั้งคอทำให้คอมันโก่งอันนี้เป็นทุกตัวนะไม่ว่าจะเป็นคาร์บอนหรือว่าเป็นไม้อะไรก็ตาม
ครับ ครับ
อ่าคอมันจะโก่งขึ้นเรื่อยๆตามธรรมชาติของมันอยู่แล้วแล้วมันจะทำให้สายสูงขึ้น
อืม
สายเนี่ยมันจะค่อยๆสูงขึ้นทำให้เราเล่นยากแล้วก็เจ็บนิ้ว
ครับ
อ่าที่เขาบอกว่าเรื่องการมาตั้ง action เนี่ยก็คือที่ร้านก็จะแถมตัวประแจขันคอ
แจ้ขันคอนะครับ
ใช่คือตัวนี้มันจะเปิดออกมาแล้วก็ขันคอได้เพื่อ
อ๋อแจ้ขันคอ
ดัดคอกลับ
ขันคอกลับนะครับ
ใช่ให้สายมันต่ำลง
อืม
ก็จะให้ประแจไปด้วยเลยอีกหนึ่งอัน
อ๋ ก็ดีเลยแต่ถ้าขันคอให้เป็นก็มาที่ร้านหน้าร้านได้ใช่ไหม
ได้ได้ก็มา set up ที่ร้านได้ครับ
โอ้ดีเลยครับถ้าสมมุติว่าผมจะสั่งซื้อหรือถ้าลูกค้าอยากจะสั่งซื้อนี่สั่งซื้อที่ไหนบ้างครับเนี่ย
ก็จริงๆก็จะมีสั่งซื้อทางช่องทางออนไลน์ได้ทุกแทบทุกช่องทางเลยทางร้านตอนนี้ลงไว้หมดแล้วไม่ว่าจะเป็น Shopee Lazada หรือว่าจะสั่งเข้ามาที่แฟนเพจ AssawaMusic ก็ได้
อืมแล้วก็มี TikTok ด้วยใช่ไหมครับ
TikTok ก็มี
ก็สั่งได้ด้วยนะครับ TikTok
ใช่ครับก็จะมีพนักงานคอยให้ข้อมูลคอยให้บริการอะไรทุกอย่างครบเลย
แต่ถ้ามาซื้อหน้าร้านนี่คือ set up ให้เราได้เลยใช่ไหมครับ
ใช่ก็ถามว่าถ้ามาซื้อหน้าร้านก็ดีครับเพราะว่าหนึ่งก็คือเราจะได้มาดูของจริงได้มาลองจับได้มาลองดูว่า
ครับ
action เนี่ย
มาลองจับนะครับ
เราโอเคกับเราไหม
ครับ
ต่ำไปไหมสูงไปไหมเราก็จะได้บอกพนักงานที่ร้านได้ให้พนักงานเขาปรับแต่งให้เรียบร้อยเล้ย
อืม โอ แล้วที่ร้านมีบริการอะไรอีกไหมครับ
ก็ตอนนี้เนี่ยก็คือที่ร้านก็จะมีสินค้าเกี่ยวกับเครื่องดนตรีนะครับจำหน่ายเยอะแยะมากมายพร้อมทั้งราคาที่
เยอะมากมายเลย
ถือว่าดีมากๆใช
ดีมากๆเลยนะครับแห่ม
แล้วก็ยังไม่หมดแค่นั้น
ยังไม่หมดนะครับ
ก็จะมีบริการรับซ่อมรับ set up อ่ากีตาร์เนี่ยสูงไปหรืออะไรอย่างเงี้ยเอามาที่ร้านได้เลยจะเป็นลูกบิดทรงลูกบิดเสียบิดอ้า
ครับ
เอามาทำได้หมดมีพนักงานคอยบริการ
อืม ครับ
แล้วก็อย่างหนึ่งก็คือตอนนี้เราเปิดรับสอนดนตรีเราด้วย
สอนดนตรีด้วยนะครับ
ใช่ก็จะมีสอนกีตาร์กลองเบสอูคูเลเล่แล้วก็อย่างอื่นเนี่ยเดี๋ยวจะเปิดตามมาเรื่อยๆ
อืม
ครับ
อือหือ
ได้เลย ยังไม่หมดยังไม่หมดเมื่อกี้เมื่อกี้ยังพูดไม่หมดอันนี้จะมีคู่มือให้ด้วยคู่มือเขา
ยังไม่หมดอีกนะครับ คู่มือการใช้ใช่ไหมพี่โอ
ใช่เขาจะบอกวิธีการใช้งานทั้งหมดเลยนะว่าใช้งานยังไงตำแหน่งที่ติดลำโพงอยู่ตรงไหนเวลาเสียจะไปซ่อม
้
ต้องบอกช่างยังไง
อ๋อครับ
อ่าก็คือแต่ว่าของเราเนี่ยก็เป็นรับบริการให้อยู่แล้วถ้าเกิดว่าสินค้าเราซื้อไปเกิดมีปัญหาหรืออะไรก็ตามเนี่ย
อืม ครับ
เอามาที่นี่ได้เลยดูแลให้อ้ย่างดี
โอ ย อย่างดีเลยนะครับเนี่ย
อย่างดีครับอย่างดี
ชอบมากเลยครับโหที่นี่ครับคือบริการให้จุใจทุกอย่างเลยครับ โอเคตอนนี้หมดแล้วใช่ไหมพี่ไม่มีก็ไม่มีอะไรแล้วใช่ไหม
ใช่ครับ ก็น่าจะหมดแล้วแต่ว่าถ้าเพื่อนๆหรือว่าท่านผู้ชมคนไหนนะอ่ามีคำถามอะไรเนี่ยก็พิมพ์เข้ามาใต้ใต้คลิปได้
จริงเข้ามาใต้คลิปเลยนะครับ
ใช่
ครับพิมพ์พิมพ์นะครับ
ได้
สุภาพหน่อยนะครับ
ครับพิมพ์เข้ามาใต้คลิปได้แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง
ครับผม อ๋อพิมพ์มา
ฝากกดติดตามร้านไว้ด้วย
ครับผมฝากกดติดตามร้านด้วยนะครับ AssawaMusic นะครับกดจับทุกช่องทางเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น
ใช่
YouTube ใช่ไหมพี่แล้วก็มี Facebook
อ่า YouTube Facebook TikTok อืม
TikTok กดให้หมดเลยนะครับเอาพี่บอสครับ
ครับ
ถ้าหากกดติดตามเนี่ยแล้วมันจะมีสิทธิพิเศษอะไรบ้างไหมพี่
มีอยู่แล้วไม่ต้องห่วงเลยใช่ก็ถ้ากดติดตามแล้วเรามาซื้อกีตาร์ที่ร้านนี่นะ
นะครับ ครับ
อ่าที่ร้าน Assawamusic ของเรานะ อ่าลูกค้าเอาโชว์ให้เราดู เดี๋ยวเราจะมีของแถมพิเศษให้ไปอีก
ครับ ของแถมพิเศษให้กัน
ใช่หรือมีโปรโมชั่นดีๆเราก็จะ นำเสนอให้
ฟรีทุกอย่างเลยครับร้านนี้นะครับ
ใช่ ก็อยากให้กดติดตามกันไว้เป็นกำลังใจให้พวกเรา นิดนึงใช่แล้วก็ถ้าอยากให้รีวิวกีตาร์หรือสินค้าอะไรเกี่ยวกับเครื่องดนตรี
โอเคครับ
อ่ะ
ตัวไหน
ตัวไหนคอมเมนต์กันเข้ามาได้เลย
คอมเมนต์กันเข้ามาเลยนะครับ
ได้เลยทางร้านยินดีจะเอามารีวิวให้
ครับผม งั้นก็วันนี้ก็ลาไปก่อนนะพี่นะ
ได้
ครับผมงั้นก็ไปแล้วนะครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับขอบคุณครับ